สวัสดีครับวันนี้พามาดู ลูกห่านและลูกไก่ป่านะครับ ที่ฟาร์มบ้านสวนสัตว์บานนะครับบรรยากาศวันนี้เช้ามืดฝนตก ครึ้มเลย เดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมบ้านนะครับ เห็นไหมครับมีไก่ป่าด้วย ช่วงนี้เลยไม่อยากให้พวกสัตว์ออกจากบ้านกลัวมันเป็นโรคนะครับ พาชมก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าสับนะครับสับไว้ให้ลูกห่านกินช่วยในการขับถ่ายและการเจริญเติบโตนะครับ ลูกห่านพวกนี้คือเพิ่งคลอดเลยครับใครสนใจทักมาได้นะครับแบ่งลูกห่านนะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงห่าน สนใจห่านทักมาได้เลยนะครับ ดูนะครับ ส่วนน้ำที่เห็นนะครับเป็น B12 นะครับแช่ผสมน้ำเปล่า เป็นสีชมพูนะครับให้ลูกห่านกิน จะช่วยในการเจริญเติบโตไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัด แล้วจะทำให้ลูกห่านมีอาการแข็งแรงไม่ขาอ่อนนะครับ มีลูกห่านเดินมาอีก3ตัวนะครับผม นี่ไก่ไข่นะครับ ปล่อยออกมาให้เป็นไก่อารมณ์ดีนะครับ จะมีอาหารขาวกับอาหารเทานะครับ เป็นห่านจีนนะครับ อันนี้ผมพามาดู ที่อยู่ของพวกห่านนะครับ ตอนนี้แม่กำลังฟักอีกประมาณ 3-4 ตัวนะครับ พาดูนะครับ <coughs> คอกฟักก็เป็นแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนี่คือไก่ป่านะครับ กำลังฟักไข่อยู่ ใครสนใจ ทักมาในไลน์ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ในคอมเมนต์นะครับตอนนี้กำลังออกไข่ เยอะเลยครับอันนี้ เราได้ทำการย้ายมาอยู่ในแม่เดียวกันจะได้ รวมฝูงและจะทำวัคซีนนะครับเดี๋ยวผมจะทำวัคซีนเสร็จแล้วจะถ่ายรูปลงให้ดูใน YouTube นะครับ ใครสนใจทิ้ง คอมเมนต์ไว้ใต้แชทเฮ้ยประทานโทษครับสนใจทิ้งคอมเมนต์ไว้ใน ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ